พุฒ จุ๋ยพาน้องพีเจเที่ยวฮ่องกงอวยลูกชายหนึ่งขวบสองเดือนทำได้ขนาดนี้ เพกกระเป๋าไปเที่ยวฮ่องกงสำหรับพุฒพุทธิชัยกับจุ๋ยวรัทยาแน่นอนว่าน้องพีเจก็ไปด้วยซึ่งทั้งคู่ได้พาลูกชายไปเที่ยวสวนสนุกดิสนีย์แลนด์แถมจับน้องพีเจใส่ชุดมอนสเตอร์น่ารักสุดๆล่าสุดจุ๋ยได้ออกมาโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมเขียนแคปชั่นว่าทริปนี้พ่อกับแม่ยกนิ้วให้พีเจเลยเก่งมากไม่งอแงกินง่ายอยู่ง่ายในวัยหนึ่งขวบสองเดือนน้องเก่งมากครับแถมเล่นเครื่องเล่นในดิสนีย์แลนด์กับพ่อแม่ได้แล้วชอบและตื่นตาตื่นใจมากเข้าคิวต่อแถวแบบไม่ร้องเลยชอบตอนน้องเดินสายหางดุกดุกดิกดิกครับห้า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 ชุดนี้ได้มาจากเพื่อนน้าตาลนาตี้ใส่อุ่นสุดๆถ้าไม่ได้ชุดนี้นะไม่อยากจะคิดจู่ๆฮ่องกงก็หกองศา feel like สององศาแบบลมมมมลูกน่าอุ่นแต่พ่อกับแม่ก็คืองึกงึกจ้าไม่คิดว่าอากาศฮ่องกงจะลงไปเบอร์แรงขนาดนี้ภายในหนึ่งวันแต่คณะเราก็อยู่เข้าแบบ Early Pass และอยู่จนพลุจบสิบสองชั่วโมงเต็มไปเลยครับทุกคน